ความจนยากไร้ทรัพย์ หนี้ท่วม ล้มละลาย ถูกยึดทรัพย์ หุ้นตก ดอกเบี้ยทบต้น สิ้นเนื้อประดาตัว หรือความหอมหวานของการเก็บออม ความรู้สึกเวลาได้รับเช็ค นาทีที่รู้ว่าถูกหวย ได้รับเงิน ความรู้สึกที่ได้บริจาคทานช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ วันที่หมดหนี้สินต่างๆ วันที่ตัดสินใจซื้อบ้านของตัวเอง วันที่ไม่ต้องใช้เงินสักบาท แต่มีความสุข ซบไอดินท่ามกลางธรรมชาติ เรื่องราวต่างๆเหล่านี้ส่งพลังงานก่อให้เกิดปฏิกิริยากับร่างกาย ความคิด จิตวิญญาณของเราทันที เป็นความทุกข์ เครียด เจ็บป่วย หรือสุข อุ่นใจ ปลอดภัยมั่งคั่ง ผลจากแต่ละเหตุ แต่ทุกคนสามารถกำหนดสิ่งที่คุณอยากได้ อยากมี อยากเป็นด้วยตนเอง จากหนังสือศาสตร์แห่งความมั่งคั่งร่ำรวย กฎทองของศาสตร์แห่งความร่ำรวย ความคิดเป็นบ่อเกิดที่ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ถูกสร้างขึ้นมา จากความปรารถนาที่อยากมี อยากทำ หรืออยากเป็น และแรงปรารถนานี้จะแผ่ซ่านทะลุทะลวงเข้าไปในทุกช่องว่างของความคิด ความคิดที่ได้มานี้จะถูกนำมาวาดเป็นมโนภาพ เพื่อเสกสรรปั้นแต่งสิ่งใดๆให้เกิดขึ้นมา เมื่อฉันวาดมโนภาพของสิ่งต่างๆขึ้นมาได้จากความคิดของฉัน โดยความคิดที่กล่าวถึงนี้เกิดขึ้นมาได้จากความปรารถนาที่ฉันมี ฉันจะเป็นมูลเหตุที่ทำให้สิ่งที่ฉันเฝ้าครุ่นคิดถูกสร้างขึ้นมาในที่สุด ในการที่จะสามารถทำสิ่งที่กล่าวถึงนี้ให้สำเร็จ ฉันจะต้องสามารถเปลี่ยนความคิดของฉันจากการแข่งขันให้กลายเป็นการสร้างสรรค์ให้ได้ เพื่อที่ฉันจะได้สัมผัสถึงความนึกคิดในการหยั่งรู้ซึ่งมีอยู่ในสิ่งที่เกิดจากการสร้างเท่านั้นไม่ใช่การแข่งขัน ฉันจะทำให้ตัวของฉันเองรู้สึกยินดีกลมกลืนไปกับความปรารถนาที่ฉันมี ด้วยการใส่ความรู้สึกสำนึกในความกตัญญูรู้คุณที่มี ให้อย่างจริงใจต่อความปรารถนาต่างๆที่เกิดขึ้น ราวกับว่ามันเป็นของขวัญที่ถูกประทานมาให้ฉัน ความกตัญญูรู้คุณที่กล่าวถึงนั้น จะทำให้ความคิดของฉันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับความปรารถนาที่อยากมี อยากทำ และอยากเป็น ซึ่งเป็นเหตุที่ทำให้ตัวฉันมีความคิดสร้างสรรค์สิ่งใดๆ ให้กลายมาเป็นสิ่งที่ฉันต้องการและให้ประโยชน์สูงสุดต่อตัวฉัน ฉันต้องสร้างภาพในความคิดเกี่ยวกับสิ่งต่างๆ ที่เขาอยากมีอยากทำหรืออยากเป็นให้ชัดเจนและแจ่มแจ้งขึ้นมาก่อน จากนั้นฉันต้องเก็บภาพในความคิดให้เข้าไปอยู่ในทุกช่วงของความคิดที่ฉันมี ในขณะเดียวกันฉันจะต้องมีความรู้สึกกตัญญูรู้คุณต่อสิ่งต่างๆที่อยู่ในจักรวาล ราวกับว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันปรารถนาขึ้นมาได้ถูกประทานให้ตามที่ฉันได้วิงวอนขอไว้ และหากฉันอยากจะร่ำรวยขึ้นมา ฉันต้องใช้เวลาว่างที่เขามีอยู่ในแต่ละวันสัก 2-3 ชั่วโมง ในการสำรวมและ ตรึกตรองมโนภาพของฉัน และขอบคุณมันราวกับว่ามันเป็นสิ่งที่ฉันกำลังจะได้รับแล้ว สิ่งสำคัญที่ฉันควรรับรู้คือ ฉันจะปฏิบัติตามแนวทางที่ให้ไว้ในหนังสือด้วยการสำรวมความคิดให้ออกมาเป็นภาพที่มั่นคงและนิ่งพอ ควบคู่ไปกับการทำให้ความศรัทธาและความรู้สึกสำนึกกตัญญูรู้คุณของฉันหนักแน่น เพราะนี่คือกระบวนการทางความคิดที่จะนำความรู้ที่อยากมีอยากได้หรืออยากเป็น และแรงแห่งการสร้างสรรค์เข้าด้วยกัน เพื่อให้เกิดสิ่งต่างๆขึ้นมาในชีวิตจริง พลังงานแห่งการสร้างสรรค์จะทำงานผ่านแนวทางที่ถูกสร้างขึ้นมา จากความเจริญก้าวหน้าของสิ่งแวดล้อมรอบข้าง และการจัดวางของระบบสังคมและอุตสาหกรรมทั้งหมด ทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในภาพในความคิดของฉัน จะถูกนำมาหาฉันอย่างแน่นอน หากฉันปฏิบัติตามคำแนะนำที่ให้ไว้ด้านบน และไม่ยอมให้ความศรัทธาของฉันเกิดการสั่นคลอนลงไป สิ่งที่ฉันต้องการจะเดินทางมาหาฉัน โดยผ่านทางการติดต่อค้าขายหรือดำเนินทางธุรกิจที่ได้ถูกสร้างขึ้นไว้แล้ว การที่จะได้รับในสิ่งที่ฉันต้องการ ฉันต้องอยู่ในสถานการณ์ที่การกระทำของฉันสามารถเติมเต็มให้ฉันมีมากกว่าที่เป็นอยู่ และฉันต้องคิดอยู่เสมอถึงจุดมุ่งหมายที่จะร่ำรวย โดยผ่านการตรึกตรองยังภาพในความคิดของฉัน ฉันต้องทำให้ทุกๆวันของฉันเป็นวันที่สามารถทำทุกอย่างให้สำเร็จเสร็จสิ้นในวันนั้น และใส่ใจกับการกระทำทุกๆครั้งของตัวฉันเองให้ออกมาประสบความสำเร็จ ฉันต้องให้สิ่งที่มีคุณค่ากับทุกๆคนที่ช่วยเหลือฉันให้มากกว่ามูลค่าของเงินที่ฉันได้รับจากทุกๆคน เพื่อที่การดำเนินธุรกิจของฉันจะทำให้คนอื่นๆมีคุณภาพชีวิตที่ดีมากขึ้นตามไปด้วย จากนั้นฉันต้องยึดมั่นกับความคิดรักความก้าวหน้า เพื่อที่จะทำให้ความรู้สึกของการมีเพิ่มมากขึ้น ได้แผ่ขยายและสื่อสารออกไป ยังทุกๆคนที่เข้ามาติดต่อฉัน หากฉันได้ฝึกปฏิบัติตามคำแนะนำที่ได้กล่าวไปแล้ว ฉันจะร่ำรวยขึ้นมาได้อย่างแน่นอน และความร่ำรวยที่ตัวฉันได้รับมานั้นจะเป็นส่วนหนึ่งที่เหมือนกับการมโนภาพที่ฉันได้สร้างไว้ และมั่นคงเหมือนจุดมุ่งหมายที่ฉันมีให้ แน่วแน่เหมือนความศรัทธาที่ฉันมี และลึกซึ้งเหมือนความกตัญญูรู้คุณที่ฉันรู้สึกถึง